มอบเพื่อมอบ กำไรนะคะเป็นทุนการศึกษา เป็นกำไรเป็นทุนการศึกษา ให้กับนักศึกษานะคะการศึกษา ให้นักศึกษา นะคะแล้วก็จัดเพื่ออะไรอีกเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวใช่ไหมคะเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะของอำเภอละแม นะคะจังหวัดชุมพรนะคะอ่าแล้วทำอะไรอีกเพื่อ อ่า เชิญชวนให้มา อ่า อ่าเพื่อเปิด Open House นะคะเพื่อเปิดเปิดบ้านนะคะเปิดบ้าน เปิดบ้านนะคะ Open House จริงๆอ่ะเราขอความร่วมมือของหน่วยงานราชการด้วยก็ได้นะเพราะเขาก็ทำบุญไงเพราะคนไทยอ่ะใช่ไหมคนไทยชอบทำบุญนะคะอันนี้เราต้องวางกลยุทธ์ใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะสั่งให้น้องก็ช่วยแก้สถานการณ์ด้วยนะเปิดบ้านนะคะ อ่าคราวนี้วัตถุประสงค์ก็นี่เลยค่ะ Copy มานะคะอ่าตรงนี้ใส่ไว้เป้าหมายกี่กี่พันคนกี่หมื่นคนห้าพันคนอ่าสมมตินะคะห้าพันคนนะคะ ห้าพันคนได้ไหมไม่รู้นะพี่กบ เสร็จวันที่เท่าไหร่ห้าเมษา ถ้าพี่กบเหมาก็คงได้แหละ
เดียวเข้าไม่ได้
อ่ะวิธีการดำเนินการนู่นนี่นั่นระยะเวลา จากเดือนอะไรคะ เดือนไหนถึงเดือนไหน
เขาเริ่ม
มีนาคม ถึงเมษายนอ่า
จริงๆเราก็เริ่มจากยี่สิบพฤศจิกายนนะคะอาจารย์
จริงๆน่าจะเลื่อนคอนเสิร์ตนะถ้าแกขายไม่ครบว่าไหม
ก็จริงๆเขาให้โอกาสเขาขายแต่พฤศจิกาแล้วค่ะอาจารย์แต่ว่าพฤศจิกาไม่ขายกันพฤศจิกาธันวา
เอาเหรอ แล้วเขามาขายเดือนไหนคะ
เขามาขายเดือนมีนานี่นะคะ
อ๋อทำไมพี่กบรู้เยอะเขาไม่ <laughs> เขาขายวันที่เท่าไหร่พี่กบขายวันที่เท่าไหร่ <laughs> ขายวันที่เท่าไหร่คะเห็นอาจารย์ปาเพิ่งโพสต์เมื่อไม่กี่วันนี้เอง
เราต้องถามอาจารย์มาเลยไหนมาใหญ่ไปไหนแล้วนี่
วันที่เท่าไหร่น่าจะ ยี่ เท่าไหร่คะพี่พี่กบวันที่เท่าไหร่เดียวสิบห้ามีนาแล้วกัน
ใช่ค่ะเขามาขายมันนะคะอาจารย์
อ่าสถานที่ก็มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร อันนี้ถ้าเราใส่ข้อมูลไปให้เขายิ่งเยอะๆนะคะยิ่งละเอียดอ่ะมันก็ยิ่งดีแต่เวลาเราใส่อ่ะไม่ไม่ค่อยแนะนำให้ ไม่ค่อยแนะนำให้แบบทำทีเดียวแบบเยอะแบบนี้นะคะคือแนะนำให้ทำทีละท่อนทีละท่อนแต่เนี้ยเดี๋ยวอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างคำสั่งเอาให้ พี่ๆเพื่อนๆนะคะน้องๆได้เอาไปดูก่อนว่าเขาจะควรจะสั่งกันแบบไหนบ้างรายละเอียดควรจะแบบไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองกดส่งไปซิ นะคะว่าน้องเขาจะช่วยเขียนมาว่าอะไรนะคะ อ่ะ กดส่งค่ะ น้องเขามาแล้วค่ะ เมื่อกี้เราลืมให้น้องเขาใส่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราสั่งเพิ่มได้ค่ะ อันนี้ให้เขาลองทำรอบแรกให้เราดูก่อนนะ
เอไอฉลาดขนาดวัตถุประสงค์นะ
ใช่ค่ะ
เพื่อ ไอ้พวกเราก็ไม่เขียนเพื่อวัตถุประสงค์
ถูก เราต้องเรียนจาก เอ ไอ นี่แหละค่ะ ฉลาด เขาบอกให้เชิญศิลปินท้องถิ่น แต่เราเชิญศิลปิน
ระดับดัง
เอ่อ ระดับอินเตอร์นะคะ น่าจะมาถาม เอ ไอ ก่อนนะ
ใช่ค่ะ
ตลาดนัดชุมนี่ ตลาดนัดชุมชน จัดตลาดใต้เคียมบินเลยใช่ไหมคะเออ
ใช่ค่ะไปเลย
อ่ะ มีค่าใช้จ่าย โอ้โหเขาใช้แค่สองแสนเองอะ
ใช่
แต่ได้ข่าวว่าที่นี่ห้าสี่ล้านนะคะ อาจารย์เขาบอกว่าอาจารย์สาขาท่องเที่ยวด้วยนะ
ไม่แปลว่าอาจารย์ แปลว่าอะไรว่าอาจารย์จะต้องเขียนใหม่ว่างบประมาณสี่ล้านมัน
อ่าได้เดี๋ยวแก้ค่ะแก้
จะ ให้ ค่ะ
เดี๋ยวแก้ใหม่ เราจะแก้ใหม่ว่าช่วยเรียบเรียงนะคะ เราสั่งน้องเขาเพิ่มนะ ช่วยเรียบเรียงนะคะ ให้ใหม่ โดยนะคะ โดยเพิ่มเนื้อหาอย่างละเอียด โดยเพิ่มเนื้อหาอย่างละเอียด อ่า มีการอ้างอิงนะคะ ในบทนำนะ มีการอ้างอิงในเนื้อหา และบรรณานุกรม เนื้อหาและบรรณานุกรม แบบ เอ พี เอ เจ็ด นะคะ บอกไปด้วยว่าแบบไหนนะคะ เอ พี เอ หก เอ พี เอ เจ็ด บอกไปได้เลยนะคะ อ่า ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ในส่วนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็เพิ่มงบประมาณนะคะ เพิ่มงบประมาณ สี่ล้านนะคะ สี่ล้านนะคะ แล้วก็เขียนแผนการประชาสัมพันธ์นะคะ สี่ล้านบาท พร้อมเขียนแผนประชาสัมพันธ์ โครงคอนเสิร์ตนะคะ โครงการจัดคอนเสิร์ต เขียนแผนประชาสัมพันธ์ การจัดคอนเสิร์ต พอเรื่องเพื่อนแล้วเราจะหูตาไอ้นี่ไงคะ ถ้าให้คิดของเรื่องพี่กบแกคิดไม่ออก
แรง
พอเรื่องแม่โจ้แก
ขิงฉันมากค่ะ
มาเป็นสัตว์ อันนี้เราไม่ได้โกรธอะไรกันนะคะพี่กบ
ขิงกันมาก
เราแซวเราขิงกันอย่างเดียวนะ อ่ะ มาค่ะ ละแมบีชเฟสติวัลค่ะ หลักการและเหตุผลนี่มาแล้วค่ะสำนัก
มันรู้ขนาดนั้นเลยว่า
การท่องเที่ยวและการกีฬา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาพปัญหาและความต้องการเมื่อกี้เราบอกว่าให้เขียนให้ละเอียดเขาบอกว่านักศึกษาแม่โจ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการความช่วยเหลือด้าน ทุนการศึกษา กองทุนมาจากกองทุนแม่โจ้นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอละแมมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจชุมชนต้องการสร้างรายได้ นะคะ ความเป็นมาของโครงการเพื่อทำอะไรบ้าง วัตถุประสงค์จัดคอนเสิร์ต คนจะต้องมาอย่างน้อยกี่คนลงทุนไปสี่ล้านเขาบอกว่าไม่น้อยกว่าหมื่นคนนะคะ เป้าหมายค่ะปริมาณคุณภาพเวลา วิธีการดำเนินงานกิจกรรมหลักมีศิลปินดัง สามชั่วโมงวง เอ็กซ์ วาย เอ็กซ์ วาย แซด ศิลปินท้องถิ่น เห็นไหมบอกแล้วว่าน้อง เอ ไอ เขายังไม่รู้จักพี่ปุ้ยนะคะ ยังไม่รู้จักพี่ปุ้ยแอลกอฮอล์นะคะตลาดนัดชุมชน Open House บูธบ้านกิจกรรมนะคะบริจาคทุนโดยภาคเอกชนอันนี้ดีนะเบียร์สิงห์อะไรต้องมาบริจาคนะคะ ขั้นตอนการดำเนินงานวันที่เท่านี้ถึงวันที่เท่านี้ต้องประชุมสปอนเซอร์ศิลปินวันที่เท่านี้ต้องวางแผนประชาสัมพันธ์ วันที่เท่านี้ต้องประชาสัมพันธ์อะไร รายละเอียดแผนประชาสัมพันธ์ค่ะ ต้องโฆษณาในโซเชียลเห็นไหมเขาใช้งบโฆษณาสูงถึงห้าแสน collab กับ influ ท้องถิ่นเขาบอกงี้สื่อท้องถิ่นต้องสัมภาษณ์นักข่าวนู่นนี่นั่นต้องยิงสปอตวิทยุประชาสัมพันธ์เขาใช้งบประชาสัมพันธ์ตั้งเก้าแสนเลยนะเห็นไหมเพราะมันต้องทุ่มกับงบประชาสัมพันธ์นะคะค่าจ้างศิลปินแสนห้าเออล้านห้านะคะ
ไปล้านห้า ล้านห้า
ค่าสถานที่ค่าประชาสัมพันธ์ค่าอุปกรณ์ค่าอาหารน้ำดื่มอันนี้ไม่ต้องก็ได้เพราะเราจะขายใช่ไหมคะค่าประกันค่าสำรองฉุกเฉินนะคะการติดตามผลเขาบอกว่าให้ใช้แบบ Google Form การใช้ ticket scan อาร์ เอฟ ไอ ดี นับผู้เข้าร่วมว่ามีคนเหมือน wristband อะไรของเขาใช่ไหมคะ
กดเครื่องบินได้เหรอ
การวิเคราะห์นะคะ จำนวนผู้เข้าร่วม ยอดระดมทุนนะคะผลที่ได้รับด้านการศึกษาเป็นยังไงนี่บรรณานุกรมมาเรียบร้อย เป็นไงคะถ้าเรายังไม่พอใจเราขยายแต่ละส่วนได้อีกนะ อ่ะเดี๋ยวสั่งให้ดูนะว่าสั่งได้ประมาณไหนอีกนะคะอ่ะเราก็ก๊อปอันนี้มาใช่ไหมคะแล้วก็ เราวางตรงนี้นะเราใส่เครื่องหมายคำพูดได้นะคะ ใส่เครื่องหมายคำพูดเพื่อเน้นย้ำ เหมือนกับเน้นย้ำข้อความนี้ค่ะแบบนี้ได้นะคะแล้วเราบอกว่าช่วยขยายความให้เห็นความสำคัญนะคะช่วยขยายความ ให้เห็นความสำคัญนะคะความสำคัญ อย่างละเอียด หนึ่งกี่หน้ากี่บรรทัดบอกได้หมดเลยนะ หนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ นี่ค่ะ หนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ ค่ะ เดี๋ยวเวลาพี่กบได้ไอ้ที่เขียนอยู่แล้วอ่ะให้เขามาขยายไอเดียเพิ่มอย่างเงี้ยนะคะได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราก๊อปตัวอย่างอันนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ส่งปึ้ง อ่ะลองดูค่ะในไลน์นะคะในไลน์ ไป อ่ะมีแล้วค่ะเขาก็จะขยายหลักการและเหตุผลมานะคะ นี่เห็นไหม หนึ่งหน้ากำลังจะเป็นจริงค่ะ
เออหลักการเหตุผลมาแล้ว
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรในฐานะสถาบันการศึกษาโน่นนี่นั่นยุทธศาสตร์อะไร จากข้อมูลการสำรวจของกิจการนักศึกษาพบว่าขยายความมาผลการศึกษาของพัฒนาชุมชนละแมนะคะโครงการคอนเสิร์ตละแมบีทมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรความสำคัญของโครงการนี้เป็นยังไง โอ้โหยังไม่จบเพราะเราบอกว่าหนึ่งหน้า เอ สี่ ไงคะ อ่าสั่งได้เลยนะเราจะทำให้ยาวให้สั้นนะคะสั่งได้เลยเราจะเอากี่หน้า เอ สี่ นะคะเราจะทำให้มันสั้นลงนะคะเราจะทำให้กว้างขึ้น แล้วก็ เราแต่ทางที่ดีนะให้เราไปเช็ค reference ด้วยนะคะวิธีการเช็คบรรณานุกรมใช่ไหม บรรณานุกรมที่เราจะเอามาเช็คว่าเขามั่วหรือเปล่านะคะเขามั่วหรือเปล่าจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะอยู่ไหนแล้ว เราเช็คเป็นไหมคะบรรณานุกรม อ่าเราเช็คเป็นไหมเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะว่ามันอยู่ตรงไหนนะ อ่าเมื่อกี้อยู่ตรงไหนแล้วบรรณานุกรม อยู่ตรงอยู่ตรงอย่างละเอียดใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวอ่าน่าจะอยู่ตรงนี้โอเค วิธีการที่เราจะเช็คบรรณานุกรมใช่ไหมคะเราก็เอาอันนี้ค่ะที่เขาเขียนเนี่ย copy โอ้เขาทำตัวเอียงให้ด้วยนะเขาทำเก่งมาก จริงเขาทำได้ถูกเลยนะคะ เรามาที่ Google Scholar หรือ Google ค่ะ ถ้าเป็นงานวิจัยเข้าไปใน Google Scholar นะคะ อ่ะอันนี้เป็นงานวิจัยเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คใน Google Scholar นะคะ Google Scholar อันนี้ทำให้ดูนะ ทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่มีจริงๆด้วย มันไม่ได้โม้ มันมีเรื่องราวจริงๆ แบบนี้เชื่อถือได้นะคะ เราอาจจะมา double check นิดนึงว่า เฮ้ย ที่เขียนมาเนี่ยมีมีตัวตนหรือเปล่านะคะ มีตัวตนหรือเปล่านะคะ อ่าลองมาเช็คอันนี้สิ มีไหม นะคะ อ่า มีไหมคะสำนัก สำนักการท่องเที่ยว ชุมพร เรื่องศักยภาพการท่องเที่ยว เดี๋ยวดูก่อน ถ้าไม่เจอบางอันมันอาจจะอยู่ใน Google นะคะ อาจจะอยู่ใน Google นะคะ ดู Google ก่อน ปึ๊บ อ่า มีการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวละแมนะคะ ซึ่งก็น่าจะใช่แล้วแหละนะคะ มีโครงการท่องเที่ยวละแม นี่ค่ะ มีสำนักการท่องเที่ยวกีฬาที่พูดถึงชุมพร ก็คือมีการอ้างอิงจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นโอเคเราสบายใจได้นะคะ อ่ะอันนี้จริงๆแล้วเวลาเราเขียนถ้ายิ่งเราให้ข้อมูลเขาไปละเอียดเท่าไหร่ สมมุติเราอยากให้เขาทำงบให้ อ่ะสาวๆบัญชีนี่มีหนาวนะคะ เพราะว่าถ้าเราบอกละเอียดนะ ว่าเรามีงบดำเนินงานแบ่งเป็นหมวดค่าใช้จ่ายอะไรอะไรอะไร แล้วให้ทำมาเป็นตารางบัญชีเลยนะ เขาจะทำมาให้เลยค่ะ เขาจะทำบัญชีให้เราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาทำได้หลากหลายอย่างมากๆจริงๆนะคะ มากๆจริงๆ คราวนี้น่าจะต้องสรุปแล้วเนาะสี่โมงใช่ไหม สี่โมง เดี๋ยวทวนทวนนะคะ ทวนก่อน เดี๋ยวทุกคนเวลาออกจากที่นี่จะต้อง sign out อะไรบ้าง ก็คือ log out ออกนะคะ สิ่งแรกเลยที่ทุกคนจะต้อง log out ออกก็คือ ไลน์ ค่ะ อ่ะ ทุกคนเปิด ไลน์ ขึ้นมา เดี๋ยวจะมีคนสวมรอยเรายืมเงินได้นะคะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ เรามาที่ ไลน์ แล้วเราก็ไปที่ อ่า ไปที่ไหนล่ะ
จุดสามจุด
จุดสามจุดด้านล่างนี่ค่ะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้นะคะ ด้านล่างตรงนี้นะ อันนี้สำคัญมากเลยนะทุกคน จุดจุดจุดสามจุดตรงนี้นะคะ ใครใช้คอมของมหาวิทยาลัย จุดจุดจุดด้านล่างตรงนี้นะ จุดจุดจุดด้านล่างเสร็จ ให้เรากดคำว่า log out ค่ะ log out เจอไหมคะ อ่า หายไปแล้ว สบายใจได้ ไม่มีใครปลอมเป็นเรายืมตังค์แน่นอน อ่า ได้ไหมได้ไหม สิ่งต่อไปที่จะต้องทำ มาใน มาในอีเมลค่ะ Gmail ค่ะทุกคน Gmail เจอไหมคะ Gmail หน้า Gmail ค่ะ แล้วมาที่รูปของเนี่ยมาที่วงกลมรูปตรงนี้ค่ะ Gmail ค่ะทุกคน Gmail นะ เจอไหม มาที่รูป บางคนไม่มีรูปเป็นรูปหัวคนนะคะ อ่ะ มาตรงนี้นะ ทันไหมคะ ทันไหมคะ ทัน มาที่ออกจากระบบบัญชีทั้งหมด อันสุดท้ายอันล่างสุดเลยจ้ะ ออกจากระบบบัญชีทั้งหมด ทันไหมคะ ออกจากระบบบัญชีทั้งหมดตรงนี้จากคุณพี่ ตรงนี้นะคะ ออกค่ะ ปึ๊บ ออกแล้วนะคะ เราไม่อยากให้มีของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยากให้มีไหม ไม่อยากเราไปกดที่นำบัญชีออก นำบัญชีออก เดี๋ยวเพื่อนรู้ว่าเฮ้ยคนนี้เคยมาใช้เครื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ นำบัญชีออกค่ะ แล้วไปกดลบที่ชื่ออีเมลของเราใช่นำออก นำบัญชีออกนะคะ กดที่ชื่อของเราลบตรงนี้เป็นใช่นำออกค่ะ ใช่นำออก ตอนนี้ชื่อของเราก็จะไม่มีแล้ว ได้ไหมคะ ใครไม่ทันยกมือค่ะ เดี๋ยวไปดูให้
เราจะต้องไม่ให้มี digital footprint นะคะ ไม่ให้รู้ว่าเรามาที่นี่ ไม่ใช่ เดี๋ยวเพื่อนรู้ว่าเรามาอ้อเราแต่นี้ ลบแล้วค่ะ ลบแล้วโอเค ลบแล้ว ลบแล้วนะคะ โอเค ลบแล้วยังคะ ออกหรือยัง ใครยังหลงอยู่บ้างจ๊ะ มีใครหลงอยู่บ้างอ่ะคุณพิชาหาไม่เจอ ถ่ายไปแล้วนะ อ่ะคราวนี้ ได้แล้วนะคะ คราวนี้ เรามาเช็คต่อค่ะ เมื่อกี้เราทำอะไรไว้บ้างใช่ไหมคะ เราก็จะต้องเช็คให้หมดเลยนะคะ เมื่อกี้เราเปิดอะไรอยู่แล้วบ้าง เราทำอะไรบ้างนะคะ
อ่ะเราเราเช็คกลับอีกทีหนึ่งนะ เราลองเปิด เราลองเปิดเบราว์เซอร์ก็คือไอตัวที่ท่องอินเทอร์เน็ตอะมาอีกรอบหนึ่งเพื่อเช็คนะคะ เมื่อกี้สังเกตเห็นไหมว่าเรา sign out ก็คือเรา log out จาก Gmail อันเดียวมันจะล็อกออกให้หมดเลยถูกไหมคะอ่ะเราเข้าไปดูใน DeepSeek อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ DeepSeek อีกรอบหนึ่งว่ามันหายไปไหมนะคะ มันมียังมีชื่อเราติดอยู่หรือเปล่า มันไม่ได้มีแล้วเห็นไหมคะ นี่คือข้อดีของการล็อก Gmail พอเราล็อกปุ๊บ เราใช้ได้เลย เอ ไอ กี่ตัวอะไรกี่ตัว เวลาเราออกให้เรามาออกจาก Gmail ตัวเดียวเลย มันก็จะออกให้ทั้งหมดเลยนะคะ อะไรนะคะ ปิดเลยค่ะคุณพี่ตรงนี้เลย คุณพี่สมใจเจอร่องรอยของตัวเองนะคะ ใน Google Chrome delete เลยค่ะคุณพี่ เออ อยากให้เขารู้ว่าพี่มาที่นี่นะคะ เดี๋ยวเครื่องเขาพังก็ตามได้นะ <laughs> เดี๋ยวก็ตามเลยว่าเอ้ยใครมานั่งเครื่องนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ เอาออกหมดแล้ว สบายใจหรือยัง ทีนี้ขอทวนค่ะ เอาออกหมดแล้วนะ ทวน เดี๋ยวกลับไปบ้าน ทำยังไงคะ เวลาจะใช้ เอ ไอ ทำยังไงคะ เปิดเข้าอะไรก่อน เข้า Gmail ก่อน เยี่ยมค่ะ เข้า Gmail เสร็จแล้วไปเปิด เอ ไอ ตัวไหนขึ้นมาคะ DeepSeek ใช่ไหม แล้วก็ล็อกอินโดยใช้ Gmail ได้เลย แค่นั้นเอง ยากไหม ไม่ยาก แต่ในมือถือเราเราไม่ต้องไป sign out Gmail ออกก็ได้นะ เพราะว่าไม่มีใครมายุ่งอยู่แล้ว เดี๋ยวใครที่อยากให้เพิ่ม Gmail ใหม่ไปในมือถืออยู่ต่อ